เกษตรกรทั่วแดนต่างนิยมใช้กันของดีจึงมาบอกท่านมีสารอาหารคุณภาพมากมายเวอร์แพลนของดีแน่นอนมีสูตรไอออนที่สุดยอดกว่าใครสวัสดีครับ,สว,ส,รบสวัสดีครับเพื่อนรักนักการเกษตรผู้ที่ต้องการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต ไม่ตงการสารพิษในสวนที่สําคัญครับต้องการเพิ่มผลกําไรแล้วก็เพื่อความก้าวหน้าของเกษตรกรไทยวันนี้ครับนิตเกษตรย่งยืนมาติดตามผลการทํางานของนวัตกรรมใหม่3เกลือเวอร์พนซึ่งประกอบไปด้วยเวอร์แพนอะมิโนเวอร์แพนไคโตซานทั้งชนิดน้ําและชนิดผงที่เรียกว่าผงไฮเทคที่สําคัญครับมีปุ๋ยทางดินตราหญิงเกษตรชนิดเม็ดซึ่งใช้ง่ายสะดวกแล้วก็เห็นผลทันใจ วันนี้ครับเรามาติดตามผลการทำงานของเจ้าของสวนซึ่งเป็นคุณครูอยู่ที่หมู่1ิบบ้านคลองหลอดตำบลท่าช้างอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีที่นี่ครับคุณครูบอกว่าเคยใช้สูตรเดิมก็ติดใจแล้วพอมาใช้สูตรใหม่เมื่อเดือนสิงหาคมนะครับที่ผ่านมาปรากฏว่าครูบอกว่าโอ้โหมันตอบสนองต่อต้นทุเรียนเป็นอย่างดีผลเป็นอย่างไรนั้นเจ้าของสวนอยู่ตรงนี้แล้วครับสวัสดีครับทั้งสองท่านสวัสดีครับ,รบสวัสดีค่ะท่านแรกเจ้าของสวนช่วยแนะนาตัวให้กับ พี่น้องได้รับทราบเลยครับครับสวัสดีครับผมขวัญพัฒสุขสิริปานรัตนะครับก็เป็นเจ้าของสวนทุเรียนก็อายุปีนี้ก็เข้าปีที่8แล้วนะครับสังเกตดูจากการใช้ผลิตภัณฑ์3เกลือวนแพ่นนะครับที่ผ่านมาก็ตอบโจทย์ได้ดีนะครับเป็นอินซีที่ที่ตรงประเด็นในความต้องการที่อยากจะมีแบบนั้นนะครับแต่วาปีนี้นะครับเมื่อเดือนสิงหาคมนะครับ ก็มีคุณอวบนะครับก็มาแนะนำก็ได้ใช้นะครับใช้ทั้งไคโตซานใช้ทั้งวนแพนชนิดซองนะครับแล้วก็ใช้ปุ๋ยหญิงเกษตรนะครับสอย่างที่สังเกตเห็นก็คือปีนี้ผมใช้โดรนนะครับใช้โดรนพ่นด้านบนก็มีความรู้สึกว่าพอพ่นไปไม่เท่าไหร่นะครับรู้สึกเขาแตกเขาแตกยอดแล้วก็ใบเขาก็ออกมาเยอะมากนะครับนะ ถ้าทุกท่านสังเกตดูจากด้านหลังนะครับที่ต้นทุเรียนปีนี้นะครับใบเยอะมากรู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ตรงประเด็นมากปีนี้น่าจะได้ผลผลิตน่าจะได้เพิ่มขึ้นแน่ๆนะครับคาดหวังไว้ว่าอย่างนั้นนะครับคุณครูครับผมขออนุญาตเรียกคุณครูจุ๋มนะครับซึ่งครูจุ๋มเนี่ยก็เคยใช้ผลิตภัณฑ์มาตั้งแต่ครั้งคลิปก่อนเราเคยถ่ายมาแล้วครั้งคลิปก่อนก็ว่าสุขใจแล้วถูมไหมครับทุเรียน8ปปีก็ให้ผลผลิตไปที่ถูกใจนะครับ ตอนนี้ครับตอนที่เราเริ่มใช้นี่เมื่อเดือนสิงหาคมสิงหาคม2067นี่นะครับ,รบปัจจุบันก็จะไปตุลาและก็เท่ากับมาสิงหากันยาคมประมาณสัก3<า>เดือนสามเดือนครับเดือนเนี่ยตอนที่เราเปลี่ยนแปลงนะครับมาใช้ในฐานะที่เรียกว่าเป็นผู้ทดลองตอนนั้นน่ะเราทดลองเนี่ยมันแตกต่างวิธีการในการใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างครับเช่นวิธีการละลายของผลิตภัณฑ์นะครับหรือว่า การเห็นคำ,คำว่าตอบสนองมันตอบสนองในแง่มุมไหนครับเช่นว่าใบหรืออะไรมันเปลี่ยนแปลงอย่างไรช่วยอธิบายให้พี่น้องได้ฟังด้วยครับครับก็ที่สังเกตเห็นก็คือเริ่มต้นจากเอวอร์แพนนะครับเวอร์แพนแบบซองนะครับก็จะละลายได้เร็วจากเดิมที่ก็ละลายแต่อาจจะใช้เวลานิดนึงแต่รุ่นใหม่ชุดใหม่นี้พอเทใส่ผสมกับน้ำละลายเลยเร็วมากนะครับแล้วก็ ่ทีสังเกตอีกอย่างนึงก็คือไคโตซานชนิดน้ำนะครับก็มีความสสีจะเข้มขึ้นนะครับแสดงว่ามีการพัฒนาขึ้นนะครับแล้วเมื่อใช้แล้วนะครับออที่ตอบสนองเร็วมากก็คือพืชเขาจะแตกยอดนะครับนะแตกยอดแตกใบได,ได้ดีมากเลยนะครับผมคงยังใช้เหมือนเดิมในรอบ7วันผมก็พ่นครั้งนึงแต่รับรองได้เลยว่าปฏิกิริยาเกิดขึ้นเร็วมาก นะครับ hmm. เขาตอบสนองได้ดีผมจนผมภูมใิใจ่ะดีใจยืนยันว่าจะยังจะใช้ต่อไปนะครับ,รบเพราะทางบริษัทเนี่ยก็ได้มีการได้ข่าวว่ามีการพัฒนานะครับสูตรใหม่นี้ผมว่าพี่น้องควรได้ใช้ครับ oh. แล้วก็ส่วนของอนั่นเวอร์แพนอะมิโนกับเว <Okay. S 1> อร์แพนไขโตสาร <Okay. S 1> ส่วนปุ๋ยอินทรีย์ทางดินชนิดเม็ดนะครับของตราหญิงเกษตรนะ <Okay. S 1> มันยังไงบ้างครับอาจารย์คุจุ๋มได้ใช้หรือยังครับได้ใช้แล้วครับ คือปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตรเป็นเม็ดนะครับก็มีความรสึกว่าแตกต่างจากเดิมตรงที่ละลายเร็วนะครับละลายเร็วพอหวานปุ๋ยรอบโคนปุ๊บพอให้น้ําไปสักพักหนึ่งก็เริ่มละลายนะครับจะใช้เวลาน้อยกว่าแบบเก่านะเพราะฉะนั้นพืชเขาก็คงจะได้เอาไปใช้ได้เร็วขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเขาจึงตอบสนองได้ทันตานะครับก็นี่ถือว่าเป,เป็นพลังอันหนึ่ง เรียกว่าก้าวเข้าสู่เรื่องใหม่ถูกไหมครับแล้วก็เป็นพลังของเกษตรกรไทยชุดใหม่ที่จะเรียกว่านำเอานวัตกรรมใหม่ๆมาใช้กับสวนเกษตรผู้ชมครับถามอีกต่อเนื่องนะครับว่าแล้วปีนี้นี่เราเตรียมทําลูกหรือยังครับอ๋อตอนนี้กําลังกําลังทําใบทาใบอยู่นะครับแล้วก็กําลังจะเริ่มพ่นสะสมมาเรื่อยๆเตรียมเพื่อจะเอาดอกนะครับ ถ้าเราเห็นอย่างนี้โดยสายตาที่ครูจุ๋ม8ปีประสบการณ์ที่ใช้มาถ้าเราบำรุงดูแลใบขนาดนี้คาดว่าปีนี้ความรู้สึกของเราจะไว้สักต้นละกี่ผลกี่ลูกกันครับผมว่าปีนี้ปีที่แล้วว่าแบกแล้วปีนี้ผมว่าถ้าดูความพร้อมของต้นของใบแล้วผมว่าน่าจะแบกได้มากกว่าคราวที่แล้วอีกนะครับก็ประมาณผมว่าร้อยลูกขึ้นนะครับโอ้โหท่านีก่เราครับคำว่าสายแบกตัวจริงเสียงจริง จากคุณครูนะครับที่ท่านไดเออร์รี่มาแล้วท่านบอกว่านี่คือสวนที่ท่านรักที่ท่านอยากจะมีและท่านทําด้วยหัวใจของท่านในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ครับผลิตภัณฑ์นัตกรรมใหม่นะครับสามเกลเวิร์แพนเนี่ยในฐานะที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์เรารู้สึกว่ามันสะดวกอย่างไรง่ายอย่างไรแล้วก็จะบอกพี่น้องมาร่วมใจกันเพื่อทําให้นักการเกษตรอย่างเราเนี่ยจะมีความสุขครับเรี่นงเช่นครับค่ะก็ ครูจุ่มนะคะก็เป็นตัวอย่างของชาวสวนคนหนึ่งนะีคะที่ใช้คู่หูวร์แ p l a n อย่างจริงจังใช้อย่างต่อเนื่องไม่ว่าจะเป็นสูตรเก่าก็ใช้มา3ปีแล้วค่ะและปีที่แล้วก็ต้องยอมแล้วว่าค,ครูได้ทุเรียนเยอะขึ้นค,ค,ค่ะคแล้วก็พอมีนวัตกรรมใหม่ของสามเกลือเราออกมาคือสูตรใหม่นะคะอาจารย์รรก็เอามาให้ครูได้ลองใช้ซึ่งก็การตอบรับก็ดีมากและที่อย่างที่ครูบอกปีนี้ครูจะแบกนั่นหมายความว่า ปีนี้เราจะได้กําไรมากขึ้นแต่ต้นทุนเราก็ยังถูกอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมคะครูใช่ครับเนี่ยค่ะกำไรเพิ่มลดต้นทุนครับผลผลิตก็เพิ่มด้วยใช่ค่ะอาจารย์อยากจะให้ชาวสวนทุกท่านนะคะตอนนี้ให้การตอบรับชุดคู่หูสามเกลือสูตรใหม่ของเรานะคะได้ใช้แล้วก็ได้พัฒนาผลผลิตปีนี้ให้ได้เยอะๆค่ะโอ้นี่แหละครับนักการเกษตรทั้งหลายครับนวัตกรรมใหม่สามเกลือเวอร์แพน ก็จะตอบโจทย์นะครับใช้ง่ายครับแล้วก็เห็นผลไวนะครับเรียกว่าเห็นทุกอย่างได้อย่างทันใจกําไรเห็นกันงามๆเรียกว่าปังปัง,ป,งปังกันทีเดียวนะครับปีนี้รวยรวยรวยแม้จะสายแบกสายไม่แบกสายปกติธรรมดาใช้แล้วก็จําเป็นแหละครับต้องมาเป็นสายแบกกันทุกคนเพราะว่าใบงามอย่างนี้รวดเร็วอย่างนี้ ที่สําคัญครับความสุขใจของเกษตรกรไทยที่รักเป็นความสุขอย่างนี้ผมจะไปติดตามผลการทํางานของนอตกรรม3เกลวเวพนกับทุกๆสวนที่หันมาใช้นอตกรรมใหม่นี้ครับวันนี้เราทั้ง3ขออนุญาตลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันกับนอตกรรม3เกลเวอพนใหม่ครับสวัสดีครับสวัสดีครับวอพนหญิงเกษตรใช้ง่าง้ละลายไว เห็นผลทันใจเย yeah!